อ่ะทุกคนใครจัดสมาธิลูก ทุกคนใครจัดสมาธิ คุณครูถามว่าการนั่งสมาธิทุกคนได้ประโยชน์อะไรคะ ได้ประโยชน์อะไรจากการนั่งสมาธิคะ ได้อะไรคะ เมื่อวานที่คุณครูบอกแล้ว หนูได้ประโยชน์อะไรลูก
สมอง
ได้ฝึกความอดทน
สมองทำให้เราแข็ง
ค่ะ ได้ฝึกความอดทน ได้ฝึกมีการมีสติ ก่อนที่เราจะเรียนในทุกๆครั้งเราควรมีสมาธิไหมคะ เราควรมีสมาธิไหมคะ มีอะไรคะ
สมาธิ
มีอะไรคะ มีสมาธิค่ะ มีสมาธิครับ อ่ะ เดี๋ยวแต่ละแถวขยับขึ้นมา กลายไปมาแถว มาเป็นแถว มาเป็นแถว มาเป็นแถว
แล้ว
อ่ะ มาเป็นแถว ขยับเข้ามา อ่ะ
ลุกลุก คุณชายชน
อ่ะ มาเป็นแถว อ่ะ นั่งให้ดี ขัดสมาธิดี ขัดสมาธิดีลูก อ้าว นั่งขัดสมาธิดี
คุณครูครับมันไปอ่ะ
อ่ะ หลังตรง
ไม่ใช่นะ
ขัดสมาธิและหลังตรง
ครูแกน
นั่งขัดสมาธิยังไงลูกอันนั้นก็ลากขึ้น
ครูแกนคะทำไมพัดลมไปอย่างนั้นอ่ะ มันลงไปข้างล่าง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ หนูหันนะ ตูนตั้งใจเรียนด้วยนะตูนอ่ะ อ่ะ พร้อม
โอน
Good morning student. Good morning สวัสดีนะเด็กทุกคนนะคะ วันนี้ก็คือวันที่สอง วันที่สองของการเรียนหน่วยของเล่นของใช้นะคะ กิจกรรมของเล่นของใช้เนี่ยอาจจะง่ายสำหรับเด็กๆนะคะ เด็กๆอยากทำของเล่นอะไรบ้าง
หุ่นยนต์
อยากทำของเล่นหุ่นยนต์ อยากทำอะไรคะ
อยากทำรถไฟ
อยากทำรถไฟ อยากทำไดโนเสาร์
อยากทำรถ
อยากทำเรือ
อยากทำรถ
ทำอะไรคะ ทำนก อ่ะ ได้ อ่ะ ได้ เดี๋ยววันศุกร์ อ่ะ ไม่ใช่วันศุกร์สิ เพราะว่าวันศุกร์เราหยุดเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะให้สร้างสรรค์ของเล่นมานะคะ อ่ะ มาก็สวัสดีแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ หน่วยของเล่นของใช้เนี่ย มันมีอะไรที่เราแยกไม่ออกบ้างไหม ว่าอะไรคือของเล่นอะไรคือของใช้ อันนี้เครื่องหมายอะไรบอกก่อน
ผิด
เครื่องหมายอะไรคะ
กากบาท
เครื่องหมายผิดกากบาท เครื่องหมายอะไรคะ
ถูกต้อง
เครื่องหมายถูก เครื่องหมายถูกนะคะ อ่ะ
ตาย
อะไรคะ
ตาย
กระต่ายตุ๊กตากระต่ายคืออะไร
ตาย
ของเล่น
ดินสอ
ดินสอคืออะไร ของใช้
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์คืออะไร
ของเล่น ใช้
กระทะคือของใช้
ไม้
ไม้กวาดคือของใช้
นั่นคือของใช้
หนังสือสมุดของใช้ ของเล่นของใช้
ของเล่นของใช้
สมุดดินสอ
สมุดดินสอ
เมื่อใช้แล้วหนอ
เมื่อใช้แล้วหนอ
ต้องเก็บให้ดี
ต้องเก็บให้ดี
เก็บเป็นหมวดหมู่
เก็บเป็นหมวดหมู่
นั้นดูเข้าที
นั้นดูเข้าที
หยิบนู่นหยิบนี่
หยิบนู่นหยิบนี่
หาง่ายจังเลย
หาง่ายจังเลย
นอกเหนือจากตรงนั้นนะคะ ยังมีของอื่นอีกมากมายที่ว่าเราจะเป็นของเล่นของใช้ได้ เดี๋ยวเรา เวลาวันไหนที่ว่ามีเวลาว่างพอในเรื่องของการประดิษฐ์นะคะ เพราะเราน้องเล็กเราจะประดิษฐ์อะไรลำบากมันในเรื่องของ
ของว่าง
ต้องมันต้องใช้เวลานะคะ
ของการเจ็บการเจ็บไม่ได้
อันนี้เด็กเขาเล่นอะไรอยู่เนี่ย
ที่ก่อน
สกูตเตอร์นะคะ ก็วิ่งไปหาสกูตเตอร์ สกูตเตอร์นี่เป็นอะไรประเภทของอะไร
ของเล่น
ของอะไรคะ
ของเล่น
ของเล่น ของเล่น
คอยเท้าตุ๊กตา
ตุ๊กตา ตุ๊กตาเป็นของอะไรคะ
ของเล่น
ของเล่น อันนี้อะไรคะ
เรือ
เรือใบ เรือใบแบบนี้ต้องเป็นของอะไร
ของเล่น
ของเล่น แต่ถ้ามันลำใหญ่ไว้บรรทุกสินค้าน่าจะเป็นเรือใบของอะไร
ของจริง
ของใช้ ของใช้ไม่ใช่ของจริง สกูตเตอร์นี่ก็สามารถเป็นของใช้ได้นะคะ เป็นของใช้ได้นะคะ
พอมันชาร์จแบต
ต่อไป วันนี้เราจะต่อเรื่องอะไรดีดูสิ
กระเป๋า
ว้าว เด็กๆทุกคนกำลังเล่นมุมอะไรรู้ไหมเนี่ย
ของเล่น
มุมบล็อก มุมบล็อก มุมบล็อก
ปุ๊บป่า
เขากำลังต่อมุมบล็อกเห็นไหม เขากำลังต่อมุมบล็อก และเขาก็ช่วยกันเก็บของ เห็นไหมคะ เขารู้จักการเล่นที่ถูกวิธี
เอาสักหน่อย
นะคะเห็นไหม น่ารักไหม
น่ารัก
เขาบอกว่าช่วยกันเก็บ
ช่วยกัน
เอาใหม่สิช่วยกันเก็บ
ช่วยกันเก็บ
เก็บได้ไหมคะ ได้นะคะ อันนี้ระบายสีหมดเลยนะคะ ส่วนอันนี้อย่าลืมคัดมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันไปทำงานตามกลุ่มนะคะลูก อันนี้เห็นไหม เล่นกันดีๆ
เล่นกันดี
เล่นกันดีๆ
เล่นกันดี
อันไหนเล่นกันดีๆ สองภาพนี้ นั่งลงอย่ายืน อันไหนเล่นกันดีๆ อันนี้เล่นกันดีๆ ก็ต้องขีดเครื่องหมายอะไร อ้าวฟัง ฟัง ฟัง บางคนไม่ฟังสติแตกแล้ว นั่งลง sit down ภาพไหนคือภาพเล่นกันดีๆครับภาพที่1หรือภาพที่2 1หรือ2ภาพที่1เล่นกันดีๆอันนี้เขากำลังทำไม แย่งของเล่นกันน่ารักไหมอย่างนี้ ไม่น่ารักนะคะให้เขียนเครื่องหมายถูกไหนเครื่องหมายถูกเป็นยังไง อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อย่างนี้ให้เขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมในวงกลมต่อไป เล่นถูกวิธี อันไหนที่เล่นถูกวิธี1หรือ2 2ก็เขียนเครื่องหมายถูกในช่องที่2หวังว่า ยังจะทำไม่ผิดนะคะหวังว่า เด็กๆหลายคนจะทำไม่ผิดนะคะ ต่อไปเล่นมีวินัย
มีวินัย
เล่นมีวินัย
มีวินัย
ทำยังไงเล่นมีวินัย1หรือ2
หนึ่ง
1หรือ2 1เพราะว่าอันนี้เขาทำไม
หนึ่ง
แย่งแซงคิวนี่ไงนี่ไง ใครที่ชอบเข้าแถวแล้วแซงคิวเพื่อนบ้างบอกสิ ใครที่ชอบแซงคิวเพื่อนบ้างนี่แหละนี่แหละภาพนี้เลย เราต้องเขียนเครื่องหมายถูกอันไหนบ้าง
ยังไม่ได้ลงไป
1หรือ2 1 1หรือ2 2 1หรือ2 1นะคะรู้เรื่องไหมคะ แล้วเดี๋ยวระบายสีตกแต่งให้สวยอย่าลืมคัดตรงนี้นะคะ ใครได้แล้วไปเตรียมกระดาษไปเตรียมนี่เลยกฤษณะ แสงสาคร เด็กชายธนัญชัยศรีคำ เด็กชายอัมพลตะวันศรี
ไป
ไปหยิบอุปกรณ์มาเลยค่ะลูก
รอก่อน
เด็กชายประพัฒน์เกตพาม
เอาพ้น
เด็กชายวันชัย
ไม่รู้เลยอ่ะ
เด็กหญิงแสนดี
แสนดี เด็กหญิงแสนหล่อ
เด็กหญิงนราพัฒน์ผลอเนก
พี่แสนดีหล่อ
เด็กชายชลวัฒน์เป้าชนะ
พัฒนา พี่แสนดีหล่อ
เด็กชายนราธานกาลดิต
ครูครับพี่แสนดีคนหล่อมาก
เด็กชายธนาทิพย์ศรีเอี่ยมกูล
แต่
อมด้วย
ไว้
เด็กชายดานุพัฒน์
ใครจะไปค่ะ ต้องตอน
เด็กชายธนเดช
ไม่ได้
เด็กชายภัคพงศ์ เด็กชายเกียรติศักดิ์ เด็กชายเจเจไม่ส่งกันบ้านครัวไม่เรียวดีไหม
เอา
กันบ้านอยู่ไหนคะเด็กชายเจเจ
นี่นะ
อ้าวไม่หาด้วยเด็กชายเจเจไม่ส่งกันบ้านแล้วก็ไม่หาด้วย ไปดูซิในกระเป๋ามีหรือเปล่า นั่งลงทำได้เลยค่ะลูก นั่งลงทำได้เลยค่ะ จ๋า แล้วทำไมไม่ส่งกันบ้านคุณครูเนี่ยไม่รู้จักหน้าที่เห็นไหม
มาดูนี่ดิ
เก่งขา
จ๋า
จ้า
ฮะ
เดี๋ยวตอนกลางวันครูประชุมเด็กนะคะ ช่วยบอกหน่อย
เรื่อง
โกยขยะโกยขยะ ขยะไม่ทิ้งแต่มาทิ้งหน้าประตูที่ถามคุณเปิ้ลให้คุณเปิ้ลดูเลย ก็โกยใส่ที่โกยแต่ไม่ไปทิ้งขยะทิ้งหน้าประตูเนี่ย
ทิ้งทำไมหน้าประตู
ทิ้งกับพื้นเลย
เออ
เนี่ยถามคุณเปิ้ลเลยไม่โกหก
มันฝากไว้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันถามคุณเปิ้ลเลย
แล้วเธอฝากไปยัง
หน้าประตูมองไม่ได้เลย
น่าจะเป็นอาคารนี้แหละ
ได้เลยค่ะ
อาคารนี้แหละที่เรารับผิดชอบ
ให้มันโกยมาเนี่ย
ดีนะกินชาไปแล้วจะได้ไม่เบี่ยง
ระบาย
อย่าลืมคัดด้วยนะลูก
ครูแกมครับต้อง